รื่องการทานก็ต้องทานให้ปลอดภัย
เออ
ประเทศไทยเนี่ยมีดีคือสมุนไพร
เออ
คุณสุวิทย์เองชอบทานใช่ไหมสมุนไพรอ่ะ
ครับชอบครับ สมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะครับ กินหมดอืมครับ
อืมกินหมดไม่ได้ค่ะ ต้องมีวิธีกิน
<chuckles>
เขามีอบรมว่ากินสมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัยและปลอดโรคค่ะ
อ้อ อา ครับ
ที่สวนนงนุชพัทยาร่วมกับวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก จัดอบรมเลยกินอาหารสมุนไพรให้ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ
เออ ครับ
เป็นรุ่นที่สี่แล้ว
เออ
พนักงานสวนนงนุชก็มาค่ะ มาดูที่นี่เขาก็เป็นสมุนไพรเยอะพระมหาขวัญชัย
เออ ครับ
ท่านมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ว่าการกินให้ปลอดโรคและปลอดภัยนั้น
อืม
ถ้ากินถูกนะ ถูกตามวิธีทุกๆอย่าง
เออครับ
เชื่อไหมคะว่ายาเยอะเลยท่านไม่ต้องกินเลยค่ะ
ว่ายังไงครับ เออใช่
เพราะว่าสมุนไพรมันมีสรรพคุณทางยาอย่างกระเพราก็ช่วยเรื่องไขมันเกาะตับขับลมในลำไส้
ๆครับ อืม
ผัดขิงลดอาการไข้ขับลม แกงป่าช่วยหมุนเวียนเลือดลมแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทานอะไรให้มันตรงกับธาตุตรงกับโรคของเราไปเลือกทานไปดูการอบรมครั้งนี้ได้นะคะ
เออ ครับ อื มครับ
พืชพันธุ์สมุนไพรต่างๆเขาก็รวมเอามาให้เห็นให้ดูกันค่ะ ใครเข้าร่วมงานนี้ก็ถือว่าได้ความรู้ไปเต็มๆ
อื
เลือกสมุนไพรให้เหมาะสมกับธาตุตัวเองกับร่างกายตัวเองและโรคที่ตัวเองเป็นอยู่จะได้ดีขึ้นใครที่แข็งแรงยิ่งดีเลยค่ะทานสมุนไพรไปก็ไม่ป่วยไม่เจ็บวันที่
มครับ อืม ครับ เออ เออครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ มีการจัดอบรมกันนะคะ
อื ม
มาตรฐานตามความปลอดภัยของสาทุกๆอย่างเลยค่ะ คุณกำพลเองก็ไปร่วมงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
อ๋อครับ เออ
ที่ผ่านมาแหมคุณกำพลก็หนักเอาเบาสู้นะมีงานอะไรก็พยายามจะให้ความสำคัญและใช้พื้นที่
อืมครับเออนะ
ห
<chuckles>
รือว่าลงไปเป็นส่วนร่วมและไม่คิดค่าใช้จ่ายตลอดเลย
เออใช่นะครับ อา เป็นเรื่องดี ๆ นะครับ ก็ช่วยกันทำดี
ค่ะ
ๆ เอาไว้นี่นะ อ้าว